สบายสบายสไตล์วีเจไมค์ สนับสนุนรายการโดย
กับคุณถาปนันกับดาวครับ
หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าตอนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ ช่วยฟังฉันที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอก
มือให้น้องหนูเล็กสุทธินีกับอีแหววสิ้นหวังครับ
เห็นรถเก๋งรถกระบะเกกาตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆ ดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย โอ้นาคจ๋า หันมาฟังหน่อยอย่านั่งใจลอยอยู่เลยนาคจ๋า ก่อนจะจากกัน เข้าบรรพ ชา หันมาสบตา สักหน่อยอย่าเป็นไร น้องมีเรื่องราว เอ่ยนักนักนักเอิกนักเอิกนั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 ก น้องมีเรื่องราวจะมากล่าวขานขอคำยืนยัน ที่สัญญาไว้ รักเดียวใจเดียวแล้วจะไม่เกี่ยวข้องใคร
ให้น้องเบนซ์ผลิต ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟน เพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมสวัสดีครับสวัสดีแม่น้องพี่มากันพร้อมหน้าคุณย่ามากับหลานๆนานตรงนั้นคุณยายคุณตาวันนี้ชื่นใจนักหนาลุงป้าน้าอามากันครบเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ห่างให้ไปไม่ได้เจอหน้า
แววตาที่เธอมองฉันวันนี้ กับท่าทีที่ดูฉันไร้ความหมาย
ให้น้องเฟิร์สณัฐพัฒน์ชีวิตลิขิตเองครับ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปสูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกล
อยู่ๆฉันก็ตึกตักกับว่าฉันหนาวนะอยู่ๆก็จะพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ๆก็มาใกล้มันไม่ปล่อยไปง่ายง่ายสัญญามาหน่อยเด็ดได้ได้ป่ะ
ลวดลายร้อนแรงจะแสงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเขาทันทีที่พบเธอ ย ที่ย้ายที่เล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกไม่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่
น้องเก๋ณัฐฐาให้เร็วกว่านี้ปานธนพรครับ
เพื่อคำว่าไม่เป็นรอง ฉันคงต้องเลวต้องร้าย ต้องเปลืองตัวและหัวใจ ต้องแย่งชิงใคร ฉันจะทำ ผิดก็ทำต่ำก็รู้อยากไปสู่วันที่ดี ให้ชีวิตนี้หลุดพ้นไปจากพื้นดิน ขวากน้ำมากน้อยคอยกันแต่ฝันของฉันคือบิน อยู่บนท้องฟ้า สักวัน จะไม่ยอมจะไม่แพ้จะไม่แคร์ใครก็ตามใครจะเหยียดหยามจะยิ้มและยอมรับมัน ไม่รู้ว่าน้ำหรือไฟ แต่รู้ว่าไม่เคยหวั่น จะไปกับแสงสี กับปีกที่สวยสวย ในคืนที่ร้อนๆหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ฉันได้มีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนที่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งตามหัวใจทั้งคืน อะไรที่ร้อนๆก็คงไม่กวนหัวใจ อารมณ์ที่ลึกๆ
ขอบคุณครับ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตา มหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตร ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานา เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณเขามีงานทุกปี เชิงยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี
How Do I Live ครับ
How do I get through one night without you? If I had to live without you, what kind of life would that be? Oh, and I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, baby, you would take away everything good in my life. And tell me now, how do I live without you? I want to know, how do I breathe without you? If you ever go, how do I ever, ever survive? How do I, oh, how do I live without you? There'd be no sun in my sky, there would be no love in my life. หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกแต่มีเรียนหมอ แล้วลูกป้านอก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดีอ้าวโหหันให้เต็มร้อยฉลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดีอ้าวโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โหแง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  บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความ ขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟไปโหรักทันทีอ้าวโหไว้ก่อนละกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีอ้าวโหกันให้แรงๆมาถึงวันแต่งเราค่อยมาโหอีกที
และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัทเมืองพัฒนาจำกัดนะครับ
ครับ
ผู้จัดการประกวดในครั้งนี้นะครับเจ้าของโครงการและไอเดียขอเรียนเชิญคุณทัชพงศ์คติวานิชครับ และผู้ผ่านเข้ารอบด้วยคะแนนอันดับที่
ครับ
3ได้แก่ น้องเทียนไขครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยคะแนน อันดับที่2ได้แก่ น้องเฟิร์สครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยคะแนนอันดับที่1ได้แก่ น้องเก๋ณฐาครับ